สวัสดีครับวันนี้ผมขวัญ Truck Only นะครับผมเราก็อยู่กับรถเขาเรียกว่า รถทำกินนะ Toyota Revo ที่อยู่ในกระแสตอนนี้มากๆที่เขาเรียกว่าคอกซิ่งคอกซิ่งเนี่ย จากที่ผมมองรถคันข้างหลังผมนี่นะเรียกว่าเตะตาถูกใจผมมากๆนะเป็นรถที่ ใช้งานได้แต่งสวยแล้วก็ยังพกสมรรถนะแรงๆมาอีกนะแต่เล่ากันแบบนี้มองกันแบบนี้เห็นทรงข้างนอกแบบนี้ความสวยแบบนี้ถามข้อมูลผมเหรอผมไม่รู้หรอกผมก็ต้องไปถามเจ้าของรถนะเดี๋ยวผมพาไปพบกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนิรุตนะครับ ชื่อเล่นชื่อตูนครับ
อ่าผมเรียกสั้นๆนะว่าพี่ตูน
ครับผม
วัยรุ่นทำกิน
ครับ
ทำไมถึงมีคอนเซปต์นี้ขึ้นมาพี่
เท่ดีพี่
อ่าแล้วข้างหลังยังมีอีกนะวัยรุ่นทรงลาบ
อ่า ใช่ครับ
มันคืออะไรพี่ตูน
อันนี้เป็นกลุ่มพี่ กลุ่ม เป็นกลุ่มของพี่หนวด พี่นายหนวดนะครับ
อ๋อถ้าใครดูคลิป
อ่า
Truck Only ใครแล้วจะรู้จักนายหนวดเลยนะ
Toyota REVO สวยด้วย แรงด้วย ใช้งานได้จริงๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ตรงนี้ก็จะมีอะไรนะเนี่ยวัยอะไรวัยรุ่นทรงลาบ
กลุ่มเนี้ยเขา meeting กันอะเวลาไป meeting เขาชอบกินลาบ
ใช่ครับ
จริงป่ะ
<laughs> มันเป็นทรงท้ายด้อยนะพี่
อ่า
อ่า ก็เลยเรียกว่าวัยรุ่นทรงลาบครับ
ไม่ใช่เขาไปกินลาบกันนะแหมนี่ก็ยังบอกว่าใช่อีกก็คือรถอะมันทรงลาบ
<laughs> ใช่ครับ
เขาเรียกว่าท้ายห้อยๆติดติดดินแบบนี้อ่ะเอางี้พี่ตูนเดี๋ยวเข้าเรื่องแรกกันก่อนเลยสำหรับเจ้า
ใช่เลยครับ ครับผม
REVO คันนี้ ใช้แล้วรู้สึกเป็นไงในการถามวันแรกเลยออกรถมาอันเนี้ยจุดประสงค์หลักทำอะไรก่อน
จุดประสงค์หลักเลยครับ เอาง่ายพี่คือที่ออกมาเพราะว่ามัน ใช้ในไร่ดีพี่ความแรงมันมันดีอ่ะ
อ่ะ
อ่า แล้วก็ แบบบน ถนนบนอะไรเงี้ยพี่มันก็โอเคนะพี่
ก็คือเจ้า REVO ตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์
สองจุดแปดครับ
สองจุดแปด
ใช่ครับ
เรียกว่ากำลังมันดีหน่อย
ดีดีเลยครับ
ก็คือเหมาะกับการขนของ
ใช่ครับ
สำหรับเครื่องตระกูลของ Toyota
ใช่ครับ
แล้วคันนี้ มาพูดกันถึงเรื่องเครื่องยนต์แล้วเนี่ยคันนี้หลังจากที่ขับแรกๆแล้วอะ เราไป modify อะไรเพิ่มเติม
ไม่มีนะพี่ก็จะมีก็จะมีเป็นเปลี่ยนโบครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ remap ใช้งานแค่นั้นครับ
อ๋อก็คือเราทำการเปลี่ยนเทอร์โบหนึ่งลูก
ใช่ครับ
เทอร์โบลูกนี้เป็นรุ่นอะไรครับผม
เอฟ ซี สี่ ครับพี่
มันมีข้อดียังไงบ้างสำหรับเจ้าเทอร์โบ เอฟ สี่ สี่ แบบว่าหมายถึงอันนี้เล่าสู่กันฟังว่าเอ้ยถ้าเพื่อนๆใช้เดิมๆอยู่แล้วเรามาเปลี่ยน
อ่าครับ
เอฟ สี่ สี่ สิ่งที่เรารู้สึกแล้วเป็นไงบ้าง
ขับมันขึ้นครับพี่ ติดตีนแบบมันมันโอเคขึ้นนะพี่
แล้วอัตรา boost เราใช้อยู่เท่าไหร่
สามห้าครับ
ก็เรียกว่าเพิ่มเพิ่มขึ้นมาจากเดิม
อ่าใช่ครับ
ถ้ารถ standard จำได้ไหมตอนนั้น boost เท่าไหร่
ยี่สิบครับประมาณยี่สิบยี่สิบนิดๆประมาณนี้ครับ
ก็ ก็คือ standard อะยี่สิบกว่าปอนด์เราก็มาเปลี่ยนเป็น
อ่าใช่ครับ
เอฟ สี่ สี่ ซะ boost สามสิบห้ารถก็แรงขึ้น
แรงขึ้นครับแรง
แล้วพอเปลี่ยนเทอร์โบเสร็จเรายังต้องเปลี่ยนอย่างอื่นรองรับไปอีกไหม
ก็มีคาร์ดพี่ คาร์ดเดิมไม่ได้แน่นอนคาร์ดเดิมจะลื่นครับ
คันนี้ใส่คลัตช์ของอะไร
อันนี้ผ้าผสมครับของทั่วไปพี่
อ๋อ อ่าก็คือเป็นผ้าผสมเพื่อให้เพื่อให้จับแรงม้าได้ดีขึ้น
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นคลัตช์เดิมๆเนี่ยเวลาพอเราเพิ่ม boost ไปเนี่ยแรง torque มันเยอะขึ้น
ใช่ครับใช่
ก็ลื่น
ลื่นครับลื่น
เจอลื่นก่อนแน่นอนใช่ไหม
ลื่นครับ
ลื่นถึงเปลี่ยนถูกป่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าไม่ลื่นกูไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนแน่
อ่าแล้วเห็นข้างหน้ามีชุดเหมือนต้องเปลี่ยน
<laughs> อินเตอร์ครับ
อ่า
อ่าอันนี้ อันนี้เปลี่ยนมาก็เพื่อว่ามันโชว์ด้วยพี่ เพื่อความไอ้นี่ด้วย
เอาต้องบอกงี้นะอย่างแรกเลยที่เปลี่ยนอินเตอร์เนี่ยแรงขึ้นเปล่าไม่รู้แต่บอกว่ามันสวยแน่นอน
อ่ามันสวยนะอ่าได้ครับ
อ่ามันสวยนะแต่บอกงี้นะคุณประโยชน์ของอินเตอร์เปลี่ยนไปแน่นอนมันต้องเย็นขึ้นแน่นอนแล้วเมื่อกี้เห็นมีเหมือนมีหม้อน้ำด้วย
ครับผม มีครับมีอันนั้นหม้อน้ำเดิมมันตันครับ
อ๋ออัน
อ่าก็เลย
ตามอายุการใช้งาน
ใช่ครับ
ก็เปลี่ยนให้มันระบายดีขึ้น
ใช่ครับ
ก็สิ่งหลักในการแต่งรถคร่าวๆนะที่ทางตูนบอกก็คือในการปรับแต่งเจ้า REVO ตัวนี้ก็จะมีเทอร์โบหนึ่งลูก
ใช่ครับ
มีอินเตอร์นะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีหม้อน้ำใช่ไหมครับผมแล้วก็จากการ
ครับ ใช่
remap เข้าไป
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะได้แรงม้ากับ boost สามสิบห้าที่ขับแบบเขาเรียกว่าถูกใจไหมเป็นไงวันนี้
ถูกใจครับถูกใจ
Yeah, I got control, know how to do it right. Can't find a way. Whatever you do, I'ma send it right back. You ain't even putting in the work like that. We ain't on the same field, we ain't on the same track. Uh, no, not today. Got the whole squad and we about to turn up. If it ain't raw, then it probably ain't us. Only giving out L's, we ain't giving up.
ถามว่าขนของระดับนี้เคยขนของเต็มลำขนาดไหน
ห้าตันกว่าครับพี่
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามองมุมข้างๆรถนะห้าตันกว่าจะขนได้ไงมันเตี้ยขนาดนี้ลาบขนาดนี้
ได้ครับพี่
นายไม่ไปใช้แล้วนี่ตูน เพื่อนๆดูนะนี่ใน fitment รถอ่ะผมว่าผมถูกใจรถคันนี้นะว่าโอเคมันสวยงามด้วยหนึ่งเลยด้วยหัวของรถที่เป็นที่เป็นคาร์บอน
คาร์บอนครับ
ใช่ไหมนี่คือคาร์บอนเต็มหัวสำหรับสำหรับรถขนของแล้วก็เท่าที่ดูข้างหน้ากันชน กันชนแบบเหมือนเหมือนทำไมเราถึงดีไซน์เป็นแบบนี้เรา
ใช่ครับ ชอบครับความชอบครับ
มันเหมือนทรงรถ drag อะ แบบดูแบบเออลงตัวนะแล้วก็สีเหมือนทำใหม่
ใช่ครับทำไมครับ
ใช่ไหมสีก็สาดให้มันดูแบบวัยรุ่นขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ผมก็งงอะทรงมันสวยอย่างนี้แล้วบอกขนห้าตันกว่าเพื่อนๆดู มันแล้วมันจะขนยังไงตูน
คน
คุณคุณไม่ใช่แล้วคุณหลอก
<laughs> คนได้ครับพี่
ขนไง
มันเป็นนี่ครับ
เฮ้ย
ถุงลมครับพี่
อ๋อ อ้าว อ๋อคือ คือโหคันนี้เรียกว่าเป็นจุดเด่นเลยนะว่าในรถที่มันขนของอ่ะ คือถุงลมเนี่ยเข้ามาช่วยเราได้เยอะมาก
ได้เยอะเลยครับพี่
ถุงลมตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึงห้าตันกว่า
อ่าใช่ครับ
มันบรรทุกแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมเวลาเราใช้กับถุงลมแบบนี้
ไม่มีครับพี่ เพราะว่ารถเปล่าโอเคด้วยครับนิ่มด้วยครับ
คือถ้าสมมติว่าเวลาเราไม่ขนของ
อ่าครับ
นิ่ม
นิ่มเลยครับพี่
คืออย่างนี้ผมจะบอกงี้รถคอกหลายๆคันเวลาที่ไม่ได้ขนของบางคันถ้าถ้าแบบว่าเป็นโช้คแหนบเต็มระบบเพื่อขนหนัก
อ่าครับ
เด้ง
เด้งแน่นอนครับ
เด้งไหม
เด้งครับถ้าทรงนี้เด้งเลยครับ
เพราะ เพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับเขาบอกว่าตอนขนน่ะมันจะนิ่ม
อ่าครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเอาตอนรถขับธรรมดานิ่มตอนขนขับไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับทุกไม่ได้
พอเป็นถุงลมแบบนี้
สบายเลยครับ
ก็คือถ้าเราบรรทุกห้าตันกว่าเรายกขึ้น
ยกขึ้นครับ
รถจะลงมาประมาณนี้
ประมาณนี้ครับรถก็จะรถหนักก็ประมาณนี้ครับห้าตันนะครับ
แต่พอเวลาสมมุติว่าเราวิ่งตัวเปล่าเราก็ปล่อยรถลงได้
ได้เลยครับ
โอ้โหถามหน่อยครับตูนครับ
ครับผม
ชุดถุงลมชุดนี้ติดตั้งไปประมาณเท่าไหร่
หมื่นหมื่นปลายๆครับ
ฮะ หมื่นไปปลาย
ใช่ครับ
เรียกว่าไอ้ปัญหาการขนของห้าตันกว่ากับเงินหมื่นปลายๆผมว่าคุ้มค่านะ
คุ้มครับ
แล้วคันนี้ใช้งานทุกวัน
ทุกวันครับทุกวัน
เรียกว่าขับพอเรียกว่าขนของทำงานมีรายได้จากเจ้า Toyota Revo คันนี้ทุกวัน
ทุกวันครับทุกวันเข้าไร่ทุกวันนะครับคันนี้
เข้าไร่ทุกวันด้วย
ใช่ครับ
แล้วผมเห็นการขับทุกวันภายใน นี่ตูนเตรียมนอนหรือเปล่าครับ คุณคุณอยากนอนกับใครหรือเปล่าครับ คือผมเข้าใจนะไอ้บอกอันนี้เออโอเคคุณอาจจะรักความแรงสมรรถนะ แต่ข้างนึงนี่มันยังไงครับ
อันนู้นเอาไว้เก็บไออุปกรณ์ได้ครับพี่
อย่างเช่นอย่างเช่น
อ่าอย่างเช่นพวกอุปกรณ์ก็มีพวกบล็อกพวกเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยครับยัดใส่ใต้เบาะได้หมดเลยครับมันจะไม่เกะกะ
โอเคครับก็อันนี้ก็เป็นอีกแนวทาง
ครับผม
นะสำหรับการแต่ง Toyota Revo
You step in the game and run up to me, oh no, that's a bad move. Ay. You step in the game and run up to me, oh no, that's a bad move. Ay. Doing whatever I want, the team on my back, do it like I had to. Ay. Out of my way, yeah, I'm tryna be great, yeah, I feel amazing, yeah, uh, that you think you brave, yeah, that could get dangerous. Stay out of my way, yeah, uh, just.
และเห็นข้างหน้านี่โหล้อแม็กพร้อมระบบเบรก
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของอะไรยังไง
อันนี้เป็นปั๊ม ห้า ยู ครับ
ครับ
จาน สามหกศูนย์ ครับ
มีเหตุผลไหมทำไมถึงเราต้องเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนจานอันนี้เราสู่กันฟัง
อันนี้ก็คือรถหนักพี่
อ่า
อ่า ส่วนมากจะเป็นรถหนัก รถหนักถ้าเป็นเบรกเดิมมันจะไม่ค่อยอยู่ เวลา
อืม
เวลาเราแตะอะไรแล้วเบรกเงี้ยครับ
ครับ
มันจะไม่อยู่ แต่ถ้าอย่างเงี้ย โอเคครับพี่
อ๋อ
อ่า ใช่ครับ
เรียกว่าเขาเรียกว่าเอ่อน้ำหนักบวกแรงเหวี่ยง
ใช่ครับ
สมมุติว่าเวลาเวลารถคุณวิ่งประมาณสักสามตันไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ครับ
แต่พอถ้าห้าตันมันเหมือนกับน้ำหนักบวกแรงเหวี่ยง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เวลาที่ผมบอกงี้จะเห็นชัดที่สุดก็คือไออย่างต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมีเขาเยอะ
ใช่ครับ
รถวิ่งลงมา แล้วแบบต้องเบรกระยะกระชั้นชิดหรืออะไรแบบนี้ไอตัวปั๊มตัวนี้จะช่วยคุณได้ให้คุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อแล้วสำหรับล้อเป็นไงครับต้องใส่สเปคอะไรยังไงคันนี้
ล้อก็อันนี้ล้อผมใส่มา แปดจุดห้า ครับ
ครับผม
อ่าเพื่อจะให้มันสมดุลกับล้อหลังครับอ่ามันจะหุบหน่อยครับ
อ๋อก็คือให้ ให้มันสวยแบบแบบสมดุลกับล้อหลังเพราะว่าอย่างอย่างอย่างสไตล์รถคอกแบบนี้เขาจะไม่ใส่ล้อล้น
อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมถ้าสมมติว่าล้อมันข้างหน้ามันใหญ่กว่านี้มันล้นออกมามันก็อาจจะดูแบบแบบแบบแปลกๆกับทรงมิติรถ
ใช่ครับ อ่าล้อหลังหุบล้อหน้าห่างก็ดูแปลกอยู่พี่
มันก็ดูแปลกใช่ไหมก็เลยผมที่บอกเลยครับว่าสำหรับ
<laughs> ใช่ครับ
Toyota REVO คันนี้ถือว่าสำหรับผมนะเป็นรถที่ขนของและยังดู fitment สวยแบบเหมือนพร้อมไปออกงานโชว์เลยอะอารมณ์เนี้ยทั้งข้างหน้าที่จัดมาเป็นหัวคาร์บอนแก้มประตูนะแล้วก็ที่สำคัญเลยผมไฮไลท์มากๆนะคือคันนี้เป็นช่วงล่างถุงลม
ครับ
แบบเมื่อกี้ยังมองเลยว่าตูนคุณจะขนของไปได้ยังไงห้าตันกว่าพอเห็นเออเป็นช่วงล่างถุงลมแบบนี้โหโอเคเลยก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะตูนนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะแต่ง
ใช่ครับ
สไตล์นี้
ครับ
และเดี๋ยวยังไงนะครับผมฝากติดตามนะครับผมว่าต่อไปเราจะมี Toyota REVO คันไหนมานำเสนอในรูปแบบคอกซิ่งนะเรียกว่าเป็นรถที่ทำมาหากินได้จริง
อ่าครับ
ใช้งานได้จริงอยากให้ตูนฝากหน่อยถึงเพื่อนๆที่เล่น Toyota ว่าเอ้ยใช้แล้วเชิญชวนเพื่อนๆมาใช้แล้วเป็นรู้สึกความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างกับการใช้ Toyota
โตโยต้าใช้แล้วมันโอเคพี่เวลาเข้าลงเข้าไล่อ่ะความแรงเข้าดีครับ
อืม
อ่าแล้วล่างถนนรูปทรงอะไรเงี้ยมันก็แต่งโอเคพี่
อ่า
อ่าใช่ล่างถนนก็วิ่งดีครับ
ก็คือส่วนที่เราชอบเลยเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมพอแล้วยิ่งปรับแต่งเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันยิ่งขับสนุกขึ้น
ใช่ครับ
อ่าสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราเพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ตูนนะที่มาให้เขาเรียกว่ารายละเอียดมาเล่าสู่กันฟังว่าไอ้การแต่งรถคอกซิ่งปัจจุบันมันมาได้ถึงขนาดนี้แล้วยังนุ่มนิ่มขับสบาย
ครับผม
เรียกว่าใช้งานได้ทุกวันไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับผม
สำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วขอบคุณพี่ตูนมากๆคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ
Checking on you haters got bad news. Real dog know I got an attitude. Too much talking in the chat room. Painting you boys like a tattoo. Uh, thinking you step in the game and run up to me, oh no, that's a bad move. Ay, doing whatever I want, the team on my back, do it like I had to. Ay. Out of my way, yeah, tryna be great, yeah, I feel amazing, yeah, uh, keep that. You think you brave, yeah, that could get dangerous. Stay out of my way, yeah, uh, just uh, uh, talking to the greatest, what it feel like, uh, yeah, uh, show you what to do with the spotlight, uh, yeah, move like a pro, yeah, that's what it look like, uh, yeah, I got control.